แผงควบคุมของ รถบัสสแกนเนียก็เริ่มจาก Master Switch นะครับหรือสวิตช์ตัดไฟหลัก ป๊อกแป๊ก นะครับ เราต้องทำการเปิดสวิตช์ป๊อกแป๊กทุกครั้งนะครับ พอเราหยุดนะครับเราก็ปิดสวิตช์ สวิตช์ต่อไปเป็นสวิตช์ Hill Hold นะครับ ตัวช่วยออกตัวบนทางลาดชัน หรือสวิตช์ล็อกล้อนะครับ เราสามารถเปิดไว้ตลอดก็ได้ให้ไฟเขียวมันติด นะครับ ตัวต่อไปเป็นสวิตช์ traction control นะครับระบบกันลื่น นะครับ ถ้าเราขึ้นเขาฝนตกถนนลื่นเราก็ใช้ traction control off road นะครับปกติแล้ว traction control ก็จะทำงานอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ สวิตช์ควบคุมการปรับระดับความสูงของแชสซี สวิตช์ที่มีหมายเลข1เป็นการปรับตั้งความสูงสูงสุดที่ตั้งค่ามาจากโรงงาน แล้วก็สวิตช์ปรับระดับความสูงของแชสซีขึ้น แล้วก็สวิตช์ปรับลดระดับแชสซีลง พร้อมกับ สวิตช์ยกเลิกการปรับระดับความสูงของแชสซีให้อยู่ในระดับปกตินะครับจะมีลูกศรชี้เข้าหาตัวรถ นะครับ สวิตช์ต่อไปเป็นสวิตช์ load transfer นะครับหรือที่เราเรียกกันว่าสวิตช์ถ่ายเทน้ำหนักนะครับกรณีที่ เพลาล้อจักรมีการหมุนฟรีนะครับระบบถุงลมก็จะทำการถ่ายเทน้ำหนัก จากเพลาตามนะครับให้เพิ่มน้ำหนักมากดที่เพลาล้อจักรมากขึ้นทำให้ มีแรงตะกุยนะครับแล้วก็ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ เราก็ทำการกดยกเลิกนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีสวิตช์เปิดไฟหรี่ นะครับ แล้วก็สวิตช์เปิดไฟหน้า ปุ่มสีแดงเป็นสวิตช์ไฟฉุกเฉิน ถัดมาก็จะเป็นสวิตช์ Cruise Control นะครับสวิตช์ล็อกความเร็วอัตโนมัติ แล้วก็สวิตช์เปิดไฟตัดหมอกนะครับกรณีฝนตกหมอกลงจัด สวิตช์ตรวจเช็คระบบไฟส่องสว่างทั้งคัน นะครับ ระบบจะทำการตรวจสอบ ระบบส่องสว่างทั้งหมด หากครบถ้วนแล้ว ให้กดปุ่มเปิดเช็คไฟอีกครั้ง เพื่อปิดการตรวจเช็คระบบ สวิตช์ต่อไปเป็นสวิตช์เบรกไอเสีย Exhaust Brake ถ้าเราเปิดสวิตช์แล้วเนี่ย เซ็นเซอร์จะอยู่ที่แป้นเบรก นะครับ ในสภาวะการขับขี่ฝนตกถนนลื่น เราควรใช้เบรกไอเสียด้วยความระมัดระวังนะครับ สวิตช์ปรับตั้งนาฬิกานะครับ กดลบก็คือลดตัวเลข กดบวกก็คือเพิ่มตัวเลขนะครับ แล้วเราก็สามารถ ลดความสว่างหน้าจอได้นะครับ โดยการกดลบ แล้วก็เพิ่มความสว่างของหน้าจอ นะครับ สามารถกดบวกได้ ปุ่มเลข0นะครับ ถ้าเรากด1ครั้งนะครับ จะมีตัว T โชว์ ที่ เลขไมล์ นะครับ เราสามารถกดเลข0แช่ไว้นะครับ เพื่อทำการรีเซ็ต นะครับ เพื่อที่เราจะต้องการดู ระยะทางเป็นบางช่วงที่เราต้องการได้ นะครับ กดปุ่มเลข0อีกครั้งหนึ่งนะครับ จะกลับเข้าสู่ เลขไมล์ปกติ นะครับ สวิตช์ควบคุมการปรับระดับความสูงของแกนพวงมาลัย กดปุ่มในนะครับ คลายล็อก แล้วก็ปรับระดับความสูงพวงมาลัยตามสรีระของเรา พอได้ที่แล้วเราก็กดล็อก ปุ่มนอก สวิตช์ควบคุมไฟเลี้ยวด้านขวา ไฟเลี้ยวด้านซ้าย แล้วก็สวิตช์เปิดไฟสูง สวิตช์ควบคุมการปัดน้ำฝน กดเบาๆ ใบปัดน้ำฝนปัด1ครั้ง กดลงไปลึกๆนะครับ ใบปัดน้ำฝนปัด3ครั้ง กดแช่นะครับ ปัดอยู่5ครั้งพร้อมน้ำฉีดกระจก แล้วก็สวิตช์หน่วงเวลา นะครับ ความเร็วใบปัดน้ำฝน นะครับ สามารถเลือกได้6ระดับด้วยกัน